What's up everybody? เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วในส่วนของ โปรเจกต์ Orion เย่แปะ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 สถาบัน Orion ของเรานี่เอง วันนี้มีการสอบกันเกิดขึ้นนะจ๊ะ มีการสอบซึ่งอาจารย์ก็ต้องมาเป็นคนคุมสอบในครั้งนี้ บอกได้เลยว่า สนุกแน่ <laughs> แต่เหนือสิ่งอื่นใด อืม อ่ะ ชู ส่วนพร้อม พร้อม ส่วนพร้อม พร้อม เวทพร้อม พร้อม อืมทำไมสิบห้าวะ แป๊บนึง เดี๋ยวน่าจะยังไม่น่าไลฟ์กัน ผมขออนุญาตทำมาสิบอย่าง นั่นก็คือการ ผม เปลี่ยนการ์ดก่อนแป๊บนึง ไม่รู้ว่าคนดูผมเล่น Modify เออไม่เล่นแวนไหม หรือ ดูแวนไหมหรือเล่น Modify ไหม แต่ผมเป็นคนชอบเล่นเล่นการ์ดเล่นการ์ดเป็นชีวิตจิตใจสนุกมาก หลายคนก็บอกให้เลิกเล่นการ์ดแต่ผมแบบ ไม่ได้ การ์ดเนี่ย สิ่งที่จะเยียวยาผม ได้ในโลกใบนี้
ฮัลโหลฮัลโหล test มีใครได้ยินเสียง broadcast ไหม
แต่ผมอ่ะเปิดเก็บเจอโอเคเกือบเกือบเกือบ
ได้ยินครับ
สร้างกลุ่ม <coughs> สร้างกลุ่มแล้วโอเคเดี๋ยวผมค่อยเชิญคนอื่นตอนเจอ เจอหน้า ทำไมแชมป์มันสนุกจังเลย จะ save การ์ดก่อน
ห้ามห้ามขออนุญาตประกาศเสียงตามสาย วันนี้มีการสอบสำหรับนักเรียนโอริออนนะคะสำหรับสถาบันโอริออน ยังไ
พี่ซี ไม่นะพี่ซีไม่ พี่ซีจากเราไปแล้ว แล้วเรามาเกียรติสามไม่มีอ่ะ ไม่ใช่ นี่ออกเดี๋ยว หนึ่งอัน เก็บไปกระปานเลย เดี๋ยวสามสิบมีการเรียกรวมผมค่อยเดินนะครับ เอโต ผมขอแนะนำว่าหลายๆคนที่หันมาเล่นการ์ดไม่ว่าจะเป็น แวนการ์ดไม่ว่าจะเป็นบัดดี้ไฟท์ไม่ว่าจะเป็นยูกิโฮหรือ จริง Battle of Tension หรือ Shadowverse ก็ตามนะครับผมแนะนำว่า ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับอย่าเพิ่งแบบโลภมากผมอยากได้ฟูหรูครับพี่ อยากได้ฟูหรู หรือบางคนแบบ เฮ้ยไม่ได้ การ์ดต้องหรูก่อน อย่านะ อย่านะ วิธีการเราเล่นการ์ดใช่ไหม step มันจะเป็นอย่างนี้ ที่ผมทำนะ ซื้อ Starter Deck มา ต่อมาจะเริ่มหา deck ที่ชอบ เริ่ม build deck build deck เสร็จให้มัน full ก่อน ให้ full option ก่อน เสร็จปุ๊บพอรู้สึกว่า เอ้ย มันเล่นได้แล้ว มันเริ่มเก่งแล้ว ค่อยๆ เพิ่ม จาก full กว่านี้มัน full หรู ติด ติด ติดเงินติดทองติดฟอยล์อะไรก็ว่าไปการ์ด แพงขึ้นแพงขึ้นโอ้โหชีวิตนี้ ขายบ้านซื้อการ์ดละแพงชิบหาย แม่งเอ่ย โอเค
อาลี อาลีน
ว่า
โอเค ตื่นแล้ว อาจารย์แบ็ค แบ็คแบ็คแบ็ค
แบ็กนอนนู่นไม่ใช่หรอ
แบ็ค หืม
นอนอยู่เอ่อ พยาบาลอ่ะ
ไปปลุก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  ไปปลุกไปปลุก
ผมว่า
อืม
อืมเขาควรกินยา
ใช่เขากินยา
เสียงเบาอะ
เบาเหรอ
เบา
ผมไม่รู้แก้ไงวะนะ ฮัลโหล ดังยัง
เบาอะ
เบาเหรอ ฮัลโหล
โอ้นี่ อืมได้ยินแล้ว
มีสองร้อยนะ
อืมได้ยินแล้ว
อืม
ไหนลองพูดสิ
ฮัลโหล
แป๊บนึงพูดไปเรื่อยๆนั่นน่ะ
ฮัลโหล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  โยฮัลโหล
ได้ยินแล้ว
ฮัลโหล โอเค เขาทำอะไรอยู่นู่นอะเออ อืม เออใช่อาจารย์ปิงปิง
ว่าไง
เดี๋ยวผม ส่งวอลไปให้นะ เชิญเข้าวอล
อ๋อโอเคนะ
ขึ้นไหมเอ่ย
ใช่แล้ว
อาจารย์ว่า
ไอ้ปุกเอ้ยว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งเชิญเข้าวอลนะ
มันเข้ายังไงอ่ะ
ไอ้อ้วนได้ยินไหม
เดี๋ยวละ ได้ยินได้ยินไปหนึ่ง ลืมปรับ
อ๋อ
ตอนนี้ผมเข้าวอลแล้วเหรอ
อย่าลืมปรับไมค์เป็นไอ้นี่ด้วยนะ
ยังอ่ะ
ปรับไมค์เข้าอะ
ผมผมเชิญแล้วอ่ะ กดรับด้วย
ไอ้ผมผมผมเห็นแล้วมันกดรับยังไงอ่ะ
กดตัวที
ตัวทีแล้วก็กดจอยนะ
กดจอย
เอาเมาส์กด
มอคลิกอะไร อ่า
แล้วก็ปรับไมค์ด้วยนะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล มีปุ่มอื่นไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมไปคุยกับนักเรียนกันดีกว่า
ได้ได้ได้ <laughs> full option เนี่ยเรียนไม่เห็นแต่คุยนะ นี่ก็อื้อหือมีลูกธนูร้อยยี่สิบแปดดอก หรือมากกว่านั้นมี สองสี่หก เรามี สามร้อย
โล
ได้ยินได้ยินอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ไหม
ผมลองไปยืนไกลๆก่อน
ไอ้อ้วน
โล
โอ้ยเปลี่ยนเป็นไมค์วอลก็คุยได้แล้ว
เฮ้ย ไอตัวเล็ก
อ้วน อ้วน
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
อ้วน
ไอตัวเล็ก
อ้วน
ไอตัวเล็ก
ไอ้อ้วน
ไอเตี้ย
เมื่อกี้ว่าไงนะ
ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็ก
ผม
อืม
ขี้เกียจ
พี่เจอนอนมาทำไม
อะไรนะ
พี่เจก็ไปนอน
อ่าโอเคได้
ไม่ไม่ให้ไป
ฝันดีครับ
ไม่
อ่า ดี
ชิโร่มาทำงานเนี่ยเข้าวอก่อนมาเดี๋ยวเชิญ
อะไรนะ
เข้า
อืมอยู่ไหนกันอะ
เข้าวอเข้าวอ
อ๋อโอเค
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไหนกันอะ
เชิญมาละ
อยู่หอคอย เอ่อ หอนาฬิกา เออเออแมนแมน
อ๋อโอเค
มามอน
ครับผม
เข้าวอ
เข้าวอ ทำยังไงครับ ทำยังไงครับ
เพื่อนยัง อ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
ใส่อะไรมาเนี่ย
โอเคไหมคะ
อ๋อ โอเค ดูดี ดูดีขึ้นนะครับอ่า
อืม สวัสดีค่ะอาจารย์
อืมสวัสดี
ว่าแต่เข้ากรุ๊ปไลน์หรือยังครับ
วอ
ยังนะคะ
วอล <laughs> โทษโทษโทษ
กรุ๊ปไลน์
เดี๋ยวเชิญนะ
เออ
อาอาจารย์เชิญในชั้นหน่อยค่ะ
อาจารย์ครับ โลซาเบล
เชิญไปแล้ว
ครับ
เออไปรับเขาสิเขาอยู่ไหนเขาอยู่เขาอยู่ไหน
ตื่นสายอะดิ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตื่นสายเหรอเอาเขามาให้ได้ไม่ว่ายังไงเข้าใจไหมเข้าใจไหม
ได้ครับผม
ไอตัวเล็ก
อ่าอาจารย์แม็ก
ได้ค่ะ
ฟิกูฟิกูล่าไม่โหลด
อืม
อาจารย์เห็นผมของดิฉันไหมคะ
เห็นนะ
อาจารย์เห็นผมดิฉันไหม
เห็นครับ เห็นครับ
เดี๋ยวฟังนึงนะ
ไม่น่าจะใช่ <laughs> ไม่น่าจะใช่ดิฉันแล้วนะคะอาจารย์
ลองไปล้างตาดูครับ ลองไปล้างตาดู
เหลือเวลาอีกสองนาที ขอความกรุณานักเรียนมารวมกันที่หน้าหอนาฬิกากันด้วยนะคะ
วันนี้ต้องสนุกแน่ๆเลยอะ
อืม
หรือเปล่าเนี่ย
มันต้องเอาผอเข้าวอลไหมอะ
อาจารย์มากันครบยังเนี่ย
มีแค่นี้
วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ
งั้นเดี๋ยวผมแจกอุปกรณ์เลยแล้วกันนะครับ ใช้ดีๆนะครับ
อ๋อโอเคเห็นแล้วนะ
เพราะว่าอันนี้อุปกรณ์นี้แพง มากมากเลย
อืม
โอ้โอ้
อาจารย์อย่าเผลอใส่กันก่อนนะคะ
ใส่ไปแล้วอะ
อุ้ย ไหนดูสิ อ๋อเฮ้ย เห็นหล่อเลย
ระวังนักเรียนไม่เห็นนะครับ
อาจารย์ระวังนักเรียนเห็น
มันปิดยังไงอะ
ปิด น่าจะปิดไม่ได้นะคะ
เป็นไม่ได้หรอ
ใช้ฟิกูล่าปิดเอาอะถ้าจะปิด
เลยเหรอ
อืมเนี่ยปิดอยู่นะ
อืม
หมด
เอ้า
อาจารย์มารินคะ
อืมว่าไง
แต่ถ้าดิฉันปิดฝีกอาจารย์ ฉันก็เห็นหมดเลยนะ
ใช่
อาจารย์ใส่หน้ากากกับชุดเกราะ ถ้ามีนักเรียนบางคนปิดล่ะคะ
เต็ม ถอดก็ได้โอ้ยเจ็บ
ถอดถอดก่อนดีกว่าครับ
ถอดก่อน ถอดก่อน
โอเคอาจารย์เอาไปครบแล้วใช่ไหม
ทำแล้ว
หมดแล้วนะ
นักเรียนมากันแล้วค่ะ
อรุณสวัสดิ์พวกอ้วน
โอเค สวัสดีกับนักเรียนทุกคน ของโอริออนกันด้วยนะ วันนี้ผอจะมาแค่เพียงเสียงนะคะ สำหรับใครที่เห็นว่าผอยืนอยู่ตรงหน้าเป็นเพียงแค่หุ่นกระบอกที่พยายามกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ก็เพียงเท่านั้น เป็นตัวแทนกับผอนะคะ เนื่องจากผอไม่อยู่ในวันนี้ อาจจะมีเพียงแค่เสียงตามสายก็พอ เนื่องในโอกาสในวันนี้เป็นวันสอบของนักเรียนโอริออนทุกคน ยังไงหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันกติกาแล้วก็กิจกรรมที่จะทำกันในวันนี้ เดี๋ยวยังไง รอเพื่อนกันสักแป๊บละกัน ดูทรงน่าจะยังไม่ครบ
แหลกอ่ะแหลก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  อืม
ทำอะไรกันคะเนี่ย
อืมพักผ่อนนะ เออ
อันนี้มันห้องนอนผมนะครับ
อืม อ๋อต้องนอนเลยเหรอ
เมื่อคืนผมนอนที่เนี่ยแหละใช่
เอาฟูกไหม
อ๋อก็ดีนะครับ
อืมเดี๋ยวจานไปหามาให้ เอาแอร์ไหม
ครับ เฮ้ยก็ดีนะครับน่าจะสบายน่าดู
จะเอาไว้ตรงไหนนะ
ติด
อืมได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ติดได้อยู่ติดได้อยู่
โอเคนะครับถือว่าเราดีลกันแล้วนะครับผม
ได้ได้เดี๋ยวจามติดมาให้ แหลกแหลกเหลือเกิน <laughs> ไม่ไหวแล้ว คือผมขอลงไลฟ์เลยไปเลยวันเนี้ยผม
โอเคกราบสวัสดีนักเรียนทุก